สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยอีกครั้งนะคะ ก็ผ่านพ้นมาแล้วกับปีใหม่ไทยของเรานะคะ เรามาดูซิว่า 9 แห่ง วันใหม่ 9 แห่งสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ และ 9 วันนี้จะเกิดเรื่องใหญ่อะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎทุกๆท่านเลยนะคะ ขอพลังงานของชาวราศีกรกฎค่ะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ใน 9 วันนี้นะคะ ใน 9 วันนี้จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับชาวราศีกรกฎค่ะ ขอชาวราศีกรกฎค่ะ 8 ไม้เท้านะคะ เตรียมรับเรื่องเซอร์ไพรส์อย่างไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ นี่คือ8ไม้เท้ากับ The Chariot นะคะก็จะเกิดเรื่องราวเซอร์ไพรส์ข่าวดีไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของธุรกิจการเติบโตการขยับขยายสาขา เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่คุณจะรู้สึกว่าได้ลงมือได้ลงทุนได้ทำอะไรเพิ่มเติม ได้รับข่าวดีข่าวใหญ่จากแดนไกลทางไกล ได้ออกเดินทางไกลได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าได้ลงทุนเติบโตขยับขยายสาขาเกี่ยวกับในด้านธุรกิจหน้าที่การงานหรือว่าการเกี่ยวกับการต่างประเทศก็จะดีมากๆเลย แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันเกิดการเติบโตและเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เกิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทั้งงานเข้ามาได้ทั้งเงินเข้ามาที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็รับสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้น อาจจะมีเรื่องด่วนเรื่องกระทันหันการได้ตัดสินใจได้รับข่าวดีกระทันหันการตกลงปรงใจอะไรบางสิ่งบางอย่างกระทันหันได้รับข้อความได้รับการนัดหมายอย่างกระทันหัน การเผชิญกับบางสิ่งบางอย่างอย่างกระทันหันทำให้คุณรู้สึกว่าต้องรับมือมารู้สึกมันฉุกละหุก เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่มันฉุกละหุกกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ กับสิ่งที่รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นะอยู่ๆก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระทันหันนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งดีๆด้วยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความมุทะลุดุดันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะคะ ธุรกิจต่างๆนานา ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็มีอะไรที่มากขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีพลังใจกำลังใจที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ที่จะต่อยอด กับอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกไปนี่คือ 1 เหรียญออกมาค่ะ แล้วก็ 2 เหรียญการต่อยอดในเรื่องของการเงินการได้รับเงินรับทรัพย์การได้มีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามามีเรื่องราวเซอร์ไพรส์อาจจะได้เซอร์ไพรส์จากแดนไกลทางไกลก็ได้เช่นกัน หรือว่าได้รับโอกาสในเรื่องของการทำเงินทำงาน โอกาสในเรื่องของมี เขาเรียกว่าการลงทุนการเติบโตแล้วนะคะใส่ใจเรื่องของธุรกิจการงานของตัวเองรู้สึกว่ามีเงินไหลเข้ามาในกระเป๋าหลายกระเป๋ามากขึ้นหลายช่องทางหรือว่าการค้าขายการติดต่อโปรเจกต์มันได้เงินเข้ามาในกระเป๋านั่นเองแล้วมีอาจจะได้มีโอกาสนะคะบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นโอกาสการ offer ของขวัญโบนัสพิเศษหรือว่าตำแหน่งใหม่ๆหน้าที่การงานใหม่ๆหรือว่าสิ่งใหม่ๆที่คุณอยากที่จะไขว่คว้านะคะคุณก็มีโอกาสไขว่คว้าและคุณทำเงินได้ทำงานได้เช่นกันนะคะ2เหรียญทุกอย่างคุณเหมือนกับว่าคุณกำลังเป็น infinity ของตัวเองนะคะดึงดูดการงานดึงดูดเรื่องราวข่าวดีๆเกิดขึ้นและการที่เหมือนกับว่ามีเงินเข้ามาในกระเป๋ารับทรัพย์หรือว่าสามารถที่จะ control ได้นั่นเองนะคะ balance และ control สมมุติว่าได้เงินมาอาจจะมีเงินออกไปแต่ก็สามารถที่จะมีเงินเข้ามาในกระเป๋าได้เรื่อยๆนั่นเองเขาเรียกว่า infinity แล้วก็การ balance ปรับสมดุลชีวิตด้วยอาจจะเป็น อะไรที่สุดโต่งมากเกินไปนะคะอาจจะใช้จ่ายเยอะมากเกินไปอาจจะใช้จ่ายเบาลงแบบนี้เพื่อที่จะให้มันอยู่ใน2เหรียญคือการ balance ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นอะไรมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นได้รายรับมาอาจจะมีรายจ่ายออกไปหรือว่าจะมีรายจ่ายเยอะยุ่งรุงรังมากๆแบบนี้หรือว่างานเยอะมากๆแบบนี้เช่นกันก็ต้อง balance ในเรื่องของสุขภาพของตัวเองเช่นกันนะคะเพราะคุณได้จับนะคะสิ่งที่คุณต้องการและเป็นการจับไขว่คว้าความฝันที่จะกลายเป็นจริงนะเป็นรูปธรรมจริงๆนะคะไม่ใช่นามธรรมเลยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งดีๆมากๆเลยถ้าคุณทำแล้วนะลงมือแล้วนะกำลังแบบทำงานค้าขายออนไลน์กับตัวเองนะคะใส่ใจใส่พลังใส่แรงบันดาลใจนะคะเติบโตมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็มีเงินไหลเข้ามาในกระเป๋าเรื่อยๆหรือว่าการลงทุนอะไรบางอย่างค่ะอาจจะเป็นการลงทุนเรื่องของการเงินหรือว่าคุณกำลังลงทุนเรียนรู้เรื่องของการเงินการลงทุนบางอย่างทำให้รู้สึกว่าอ่ะสมมติเคยลงทุนนี้ไว้รู้สึกว่าอ่ะอยากที่จะลงทุนเพิ่มก็มีโอกาสลงทุนเพิ่มแล้วก็งอกเงยเป็นกำไรเช่นกันแต่ก็จะต้องไปอย่างระยะยาวและเป็นเงินเย็นด้วยในการลงทุนนะคะและการลงทุนนั้นๆก็จะต้องเป็นการลงทุนที่ ในสถาบันที่ไว้ใจได้องค์กรที่ไว้ใจได้เช่นการติดต่อธนาคารนะคะอะไรแบบนี้เช่นกันบางท่านอาจจะลงเงินในการออมทองแบบนี้เช่นกันนะคะ1เหรียญนะคะเป็น1เหรียญของการเงินแล้วก็สีทองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเช่นกันบางท่านอาจจะมีโอกาสของความเสี่ยงนะคะเสี่ยงได้แต่อย่าเสี่ยงเยอะเบาๆนะคะเพราะว่ามันก็ เป็นพลังงานรวมกับของราศี เป็นพลังงานรวมของชาวราศีกรกฎเช่นกันเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็คือความเสี่ยงนะคะแต่สิ่งที่จะได้รับคือสิ่งที่เซอร์ไพรส์อย่างไม่น่าเชื่อค่ะเพราะว่าอาจจะมีใครเข้ามา เซอร์ไพรส์นะคะ birthday หรือว่าเซอร์ไพรส์โบนัสให้กับคุณชาวราศีกรกฎ birthday ก็น่าจะอีก3เดือนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเซอร์ไพรส์ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้เช่นกันข่าวดีในเรื่องของการรับที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือว่ามีใครมาให้อะไรคุณนั่นเองนะคะ ชาวราศีกรกฎเรื่องใหญ่ใน 9 วันนี้นะคะ 9 ไม้เท้าค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะต้องทบทวนนะ อาจจะต้องทบทวนให้ดีๆ ในการตัดสินใจ การเริ่มต้นประสบการณ์จะสอนให้คุณได้เติบโตได้เรียนรู้ แล้วก็ก้าวเข้าไปสู่อะไรที่ยิ่งใหญ่กว่า ก้าวเข้าไปสู่การเงินมากขึ้น การงานที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้เช่นกัน เชื่อในประสบการณ์ของตัวคุณเอง 9 ไม้เท้า เพราะว่าคุณกำลังได้ เขาเรียกว่าถือไม้เท้าไว้ แล้วก็มีไฟ มีความฝัน มีความหวังที่จะเติบโต วิ่งเข้าหาโอกาสนั้นๆ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่มีโอกาสอะไรที่จะเข้ามาเลย แล้วก็การลงทุนกับตัวเอง การลงทุนในความรู้ การลงทุนกับตัวเอง เป็นสิ่งที่สำคัญและทำงานทำเงินให้คุณมากๆจริงๆนะคะ ออกไปหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ ในช่วงนี้ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยล้าท้อ หรือว่าเดินทางเยอะนะคะ ทำงานเยอะทำงานหนักก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องมองหาอะไรใหม่ให้กับตัวเองละ อาจจะเป็นของขวัญอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง หรือว่าอาจจะเป็นไอเดียใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะคะ ออกไปสู่ธรรมชาติ ออกไปสู่การเดินทางใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ ไปอยู่กับธรรมชาติ ไปผ่อนคลายนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยล้าคิดเยอะคิดมากมากๆเลยนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็ถึงเวลาที่คุณต้อง enjoy กับสิ่งที่ให้ธรรมชาติบำบัดแล้ว อาจจะสปาก็ได้ สปาอยู่ในบ้านก็ได้นะคะ ถ้างบน้อยไปไหนไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็อยู่ที่เราจะ manage แล้วก็จัดการในเรื่องของชีวิต แล้วก็ สุขภาพจิตสุขภาพใจของเราทั้งหมดเลยนะคะ 9 วันนี้เรื่องใหญ่ของชาวราศีกรกฎนะคะ The Hangman นะคะ ใจเย็นๆนะคะ มันอากาศร้อนแล้วนะคะ ใจร้อนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้มาคือการไขว่คว้าชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่ก็คือ Six of Wands ชัยชนะในเรื่องของการงานตำแหน่งหน้าที่การงานได้มาจากการลงทุนการแข่งขัน แข่งขันกับตัวเอง แข่งขันกับความรู้ของตัวเองนะคะ อาจจะต้อง ถึงเวลาในการได้รับตำแหน่งงานนั้นมา ถึงเวลาทางการสอบผ่านกับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ใจเย็นก่อนกับสิ่งที่คุณจะได้รับชัยชนะ เพราะว่านี่คือ 6 ไม้เท้าที่กว่าที่จะได้ยืนอยู่บนเวที คุณต้องฝึกฝนหาความรู้ประสบการณ์ของตัวเองมากเท่าไหร่ถึงจะได้ชัยชนะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานนั้น หรือว่าได้ชัยชนะประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพสาขาของตัวเอง นั้นๆนะคะ เช่นก็อาจจะประสบความสำเร็จในอาชีพที่รู้สึกว่ามันจะต้องใช้การสอบแบบนี้นะคะ ใช้การแข่งขันแบบนี้นะคะ แล้วก็การแข่งขันอาจจะ 1 2 3 4 ถึงจะผ่านแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ กว่าที่จะได้แข่งขันมาเป็นปีๆเลยทีเดียว ก็ถึงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่งจะลงแข่งขันได้รับอะไรก็จะต้อง ใช้เวลาในการแข่งขันหน่อยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้นี้มันไม่ใช่เรื่องที่ฟลุกๆจริงๆ ได้มาจากความสามารถ แล้วก็ การ ภาคเพียรนะคะในการเรียนรู้การลงทุนกับตัวเองจริงๆนะคะ แล้วก็หยุดคิด ฉุกคิดกับบางเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ ความใจร้อนนะคะ บางอย่างนะคะ ที่จะต้อง balance อย่างที่บอกค่ะ บางทีอารมณ์ความใจร้อน อารมณ์ความอีโก้ มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง หยุดชะงักหรือเกิด toxic เกิดเป็นประเด็นได้ อันนี้ก็ต้องใจเย็นด้วยเช่นกันนะคะ 9 วันนี้เรื่องใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น Strength จงเชื่อในพลังงานศักยภาพของคุณ คุณอาจจะได้ออกเดทกับใครอีกครั้ง คุณอาจจะได้ถึงเวลาสละโสดตอบ say yes กับใครอีกครั้งในความรักความสัมพันธ์เช่นกันนะคะ และอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาที่จะได้วางแผนอนาคตกับคนรักคู่รักที่ชัดเจนจริงจังกันมากขึ้น ขยับสถานะความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าคุณโสดนะคะ ก็เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ความมีเสน่ห์ ความน่ารัก ความดีงามในตัวตนของคุณจะต้องได้เจอคู่แท้คู่ที่ดี อาจจะเป็นคู่คนนี้ที่คุณดึงดูดไว้ที่คุณรู้สึกที่คุณรอคอย และเป็นคู่จากแดนไกลทางไกล และเป็นคู่ที่เข้ามาส่งเสริม ใครที่ไม่ส่งเสริมนะคะ หรือว่าใครที่รู้สึกว่าไม่ใช่ทำให้คุณหวาดระแวง หรือว่ายิ่ง ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจ คุณสามารถที่จะตัดจบเดินออกมาแล้วก็เดทครั้งใหม่ได้เลยนะคะ เสน่ห์ในตัวตนของคุณมีความสง่างามมากนะคะ มีความสง่างามมาก เพราะฉะนั้น คุณจะได้สิ่งที่คุณได้ควรได้รับแล้วก็คู่ควรมากๆเลยนะคะ อาจจะมีใครเข้ามาชอบคุณก็ได้เช่นกัน แต่บางท่านปิดโหมดในเรื่องของความโสดนะคะ ขออยู่คนเดียวขอสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนในช่วงนี้นั่นเองนะคะ วันเวลากำลังนำพาให้คุณได้ พบเจอกับสิ่งที่คุณตัดสินใจ กับสิ่งที่คุณรอคอยค่ะ อาจจะเป็นบางท่านอาจจะรอคอยการค้นหาตัวเองอยู่ การค้นหา จริงๆแล้วคุณต้องการอะไร จริงๆแล้วคุณอยากที่จะเป็นอะไร อยากที่จะเป็นไปในทิศทางไหน บางสิ่งบางครั้งมันอาจจะเกิดเรื่องของจุดอิ่มตัว กับบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่าต้องหาวิธีที่จะสงบกับตัวเอง บางอย่างอาจจะทำให้รู้สึกว่าวุ่นวายใจกับบางเรื่อง หรือว่าอากาศร้อนๆ หรือว่าสังคม หรือว่างานอะไรก็ตามแต่ค่ะ อาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้อง แบ่ง part กับตัวเองนะคะ ที่จะคุยกับตัวเองมากขึ้น เรียนรู้รู้จักตัวเองมากขึ้น เพราะว่าแล้วก็การวางแผนอนาคตของตัวเองมากขึ้น การปรึกษาหารือการพูดคุย หรือว่าถ้าคุณรู้สึกว่าอึดอัดกับบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้ก็อาจจะต้องหาที่ปรึกษาหาการพูดคุย หาการปรึกษาหารือกับใครบางคนอาจจะเป็นเพื่อนคนที่ใกล้ชิดหรือว่าครอบครัวก็ได้เช่นกันนะคะ การจะทำอะไรลงทุนนะคะ ลงทุน กับใคร หุ้นส่วนอะไรแบบนี้ก็จะต้องคุยต้องเจรจาในเรื่องข้อสัญญาอะไรให้ดีนะคะ การเจรจาการพูดคุยต้องคุยกันอย่างชัดเจนมีเอกสารด้วยนะคะ ก็ถึงจะดีมากๆถ้ากำลังลงทุนปรึกษาหารือลงหุ้นส่วนอะไรกับใครนะคะ เพราะว่าเรื่องเงินทองไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นการวางแผนในชีวิตสำคัญมากๆเลย เด็กถือดาบค่ะ การติดต่อสื่อสารการพูดคุยอะไรที่รู้สึกว่ายังรอคอยการติดต่อสื่อสาร ก็จะได้รับคำตอบนะคะ มันจะอาจจะได้มีคำตอบเข้ามาในเร็วๆนี้ คลี่คลายเป็นไปทางที่ดีนะคะ กับการติดต่อสื่อสาร การเคลียร์กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีกรกฎ ทีนี้มาดูคำตอบของชาวราศีกรกฎค่ะ ขอคำตอบของคุณ Don't stop ค่ะ เดินหน้าไปต่อเลยนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณเอง แล้วก็ความดีงามในตัวตนของคุณนะคะ Ask for help Ask your angels ค่ะ สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ากำลังขอความช่วยเหลือจากใคร อาจจะมีใครเข้ามา offer support อะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ หรือว่าให้คำปรึกษาทางออกบางสิ่งที่คุณต้องการคำตอบนะคะ In the near future เดินหน้าไปต่อเลยนะคะ เพราะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ภายในปีนี้แหละ กับสิ่งที่คุณคิดไว้ อะไรทำได้ทำในช่วง 9 วันนี้ อะไรตัดได้ตัดอะไรลงมือทำได้คิดวางแผนอะไรได้ทำเลยนะคะ เวลามันเดินไปเร็วมากๆ และสิ่งที่คุณ กำลังรอคือสิ่งที่คู่ควรกับคุณมากๆเลยนะคะ ใช้สัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเองนะคะ ในเวลาที่สงบสงบ สมมติว่ามีเรื่องราวที่กระทันหันเกิดขึ้น มีอะไรที่เรารู้สึกลังเลเกิดขึ้น เหนื่อยล้าความท้อการคิดมากเกินไป ตัดออกแล้วอยู่กับตัวเองดูนะคะ Hermit ปิดบางสิ่งบางอย่างลง แล้วก็ลองทำจิตใจให้สงบสงบ แล้วก็ใช้ความรู้สึกสัญชาตญาณนั้นนะคะ ในการตัดสินใจการเดินทางการที่จะวางแผนอะไรบางอย่างให้กับตัวเอง การรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยจิตวิญญาณของตัวคุณเอง คุณจะได้รับคำตอบนะคะ แล้วก็หนทางที่ใช่ที่คุณรอคอยและต้องการ เพราะว่าเวลาที่แบบเราอารมณ์โมโห เราคิดมากคิดเยอะเกินไป สัญชาตญาณมันอาจมันไม่แม่นนะคะ หรือว่ามันอาจจะไม่แม่นเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความสงบค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเองนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไม่ต้องกังวลใดๆ เดี๋ยวทุกสิ่งอย่างมันจะดีขึ้น แล้วก็มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ